หลังจากที่เราถักจนได้ความยาวเป็นที่ต้องการแล้วนะคะเราจะเชื่อมสองชิ้นนี้ติดกัน เราถักเพิ่มแค่แค่ด้านเดียวนะคะ อีกด้านหนึ่งเราไม่ได้ถักนะด้านนี้เราไม่ได้ถักนะแต่เราจะเชื่อมสองชิ้นนี้เข้าด้วยกัน เราก็จะโซ่สี่หนึ่งสองสามสี่หยิบชิ้นที่จะเชื่อมขึ้นมา แทงลงไปพันขึ้นมา มันจะอยู่แบบนี้ นะคะ พันสองครั้งแทงมานี้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม รวมกับโซ่สี่ก็เป็นอีกหนึ่งขาใช่ไหมคะ โซ่สองหนึ่งสอง มานี้ โซ่สองหนึ่งสอง พันสองครั้ง ลงนี้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับ สี่ อ่าเมื่อได้สี่แล้วก็โซ่สอง หันกลับมาลงนี้ นะคะโซ่สอง กลับมาข้างนี้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่อ่าเมื่อได้สี่แล้วโซ่สองสอง หันกลับมา อีกด้านหนึ่ง นี่ โซ่สองหนึ่งสอง พันสองครั้ง ลงนี้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสาม นับสี่ อ่ะมันก็จะหมดละ เห็นไหมคะ คราวนี้ โซ่สองหนึ่งสอง หันกลับมาด้านนี้ เก็บตรงนี้ มันก็จะเชื่อมกันละ นะคะ ก็จะเชื่อมกันละ อย่าลืมโซ่หนึ่งแล้วก็ตัดซ่อนด้ายให้เรียบร้อย โซ่หนึ่ง ตัดซ่อนด้ายให้เรียบร้อย ก็เป็นอัน เรียบร้อยสำหรับการเชื่อม ช่วงบ่านะคะ จะได้แบบนี้ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะมาเชื่อมด้านข้าง นะคะเราจะมาเชื่อมด้านข้างสองชิ้นนี้เข้าด้วยกัน ก่อนอื่นเราก็ต้องวัดก่อนว่ารอบวงแขนเท่าไหร่นะคะแล้วก็ทำสัญลักษณ์ไว้ แล้วเราก็จะถักเพิ่ม นะคะเราจะถักเพิ่มลักษณะลายก็จะเหมือนแขนเลยจะถักอย่างนี้ นะคะ เพิ่มสักประมาณ สองถึงสาม แถว นะคะ ถ้าใครอวบๆก็ต้องเพิ่มมากกว่านั้น อันนี้จะเป็นลักษณะที่เราเพิ่มแถวนะคะแล้วเราก็เชื่อมโดยวิธีเชื่อมเหมือนแขนเลยเหมือนช่วงบ่าเลยนะคะวิธีเพิ่มก็เพิ่มเหมือนกับช่วงบ่า อ่าเดี๋ยวเรามาเพิ่มกันนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมนะต้องวัดก่อนว่ารอบวงแขนของเราเท่าไหร่แล้วก็ทำสัญลักษณ์ไว้ เวลาเราเพิ่มเราก็จะเพิ่มด้านเดียวนะคะ เริ่มจากตรงกลางตรงนี้ ใช้วิธีมัดเหมือนเดิม เริ่มต้นด้วยโซ่สี่หนึ่งสองสามสี่ พอโซ่สี่แล้วก็ พอลงได้สี่ขาแล้วรวมโซ่สี่นี้ นะคะเป็นสี่แล้ว ก็โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า ลงนี่ เราจะทำลักษณะเหมือนเหมือนเชื่อมช่วงบ่าเลยนะคะวิธีการเพิ่มวิธีการเชื่อมเหมือนกันเลย เมื่อครบสี่แล้วก็โซ่ห้า มันก็จะมีช่องให้ลงอยู่แล้วเห็นไหมคะ ทำมานะเราจะมาเจอกันตอนที่เราจะจบแถวแล้วเราจะขึ้นแถวใหม่นะคะ เราถักจนได้ความยาวของเราเป็นที่ต้องการแล้วนะคะเราก็จะขึ้นแถวใหม่ ลักษณะมันจะทำเหมือนการเชื่อมช่วงบ่าเลยอะค่ะ เราก็โซ่หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด นะคะ ถ้าเป็นนี่ก็โซ่เจ็ดแล้วก็หันหลังกลับ ลงนี้ เราจะเพิ่มประมาณ สองถึงสาม แถวนะ แต่ถ้าใครที่อวบๆก็ต้องเพิ่มมากกว่านั้นนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ จะเหมือนกันกับช่วงบ่านะคะ ถักมานะคะ แล้วเราจะเจอกันอีกทีตอนที่เราจะเชื่อมสองข้างเข้าติดกัน คราวนี้เราจะเชื่อมสองชิ้นนี้เข้าด้วยกันแล้วนะคะ โดยวิธีโซ่ สี่เหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ หยิบชิ้นที่จะเชื่อมมา แทงลงไปตรงกลาง จะได้แบบนี้ อันแรกจะได้แบบนี้นะคะ โซ่สอง เอ้ย พันสองครั้ง แทงลงมานี้ นับหนึ่ง พันสองครั้ง นับสอง นับสาม รวมโซ่สี่ก็เป็น สี่ขา โซ่สอง ย้ายมานี้ โซ่สอง พันสองครั้ง ย้ายมานี้ เหมือนกันกับทำ เชื่อมบ่าเลย เราจะทำแบบนี้จนสุดแถวนะคะ มานี้ โซ่สองแล้วก็ย้ายมานี้ ทำมาจนสุดนะคะพอสุดแถวแล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็ตัดซ่อนด้าย ก็เป็นอันเรียบร้อย หลังจากเราตัดซ่อนด้ายแล้วก็จะได้อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ขั้นตอนต่อมานะคะจะเป็นขั้นตอนของการทำแขน ลักษณะของแขนเสื้อตัวนี้มันจะเป็นระบายแบบนี้ นะคะเราจะทำแขนระบาย อย่างนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยนะคะ ลักษณะของเอ่อแขนที่ระบายเราก็จะใช้วิธีของเนี่ยเราจะทำลายนี้ ลายที่เราเชื่อมบ่าแล้วก็เชื่อม ลำตัวด้านข้างนะคะเราจะเอาลายนี้มาทำแขน เราจะเริ่มจากตรงไหนก็ได้นะคะ เราจะเริ่มจากมุมไหนก็ได้ เราจะเริ่มโดยวิธีมัด เริ่มต้นด้วยโซ่สี่หนึ่งสองสามสี่ ทำเหมือนเดิม นับหนึ่ง นับสอง นับสามรวมโซ่สี่ก็จะเป็น สี่นะคะโซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า พันสองครั้งลงช่องนี้ นับสอง นับสาม นับสี่ โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า ลงช่องเดิมนะคะ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ เมื่อนับสี่แล้วก็โซ่หนึ่งสองสามสี่ห้า ย้ายมาช่องนี้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นะคะแล้วก็โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า ลงช่องเดิม นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นะคะโซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า ย้ายมาลงช่องนี้ คือเราจะสรุปนะคะคือเราจะทำช่องละสอง ลักษณะจะเป็นแบบนี้ สำหรับแถวแรกนะ สำหรับแถวแรกเราจะลงช่องละสองดอก โซ่ห้าช่องละสองดอกเราจะทำอย่างนี้ไป ตลอดเลย นะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีตอนที่เราจะจบแถวนะ อยู่ไหนละ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีตอนที่เราจะจบแถว เพราะว่าครูเริ่มอันนี้แค่หนึ่งใช่ไหมคะแต่อันต่อไปเนี่ยคุณต้องเริ่มสองสอง เราจะมาเจอกันตอนที่จะจบแถวเราจะเพิ่มอันนี้อีกหนึ่ง เราถักจนจะมาจบแถวแล้วนะคะคือแถวที่ครูขึ้นแค่ดอกเดียวนี้นะเราก็โซ่ห้ามานี้ แล้วก็พันลงมาเพิ่มนี้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ อ่า เราก็จะเพิ่มได้ สองดอกละ ทีนี้ปกติเราจะทำโซ่ห้าใช่ไหมคะเราจะไม่ทำโซ่ห้านะเราจะทำโซ่หนึ่งสองพันหนึ่งครั้ง แทงลงมาช่องที่สี่หนึ่งสองสามสี่แทงลงมาช่องที่สี่ นะคะ ดึงออกทีละสองก็จะได้แบบนี้ เราจะได้แบบนี้ นะคะมันจะมาอยู่ตรงกลางทีนี้ก็โซ่หนึ่งสองสามสี่ ขึ้นแถวใหม่โดยโซ่สี่ นับหนึ่ง นับสอง นับสามรวมโซ่สี่ก็จะเป็นสี่ขานะคะแล้วก็โซ่ห้าสองสามสี่ห้า คราวนี้เราจะลงช่องละแถวเอ้ยพูดผิดพูดผิดช่องละดอกหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ลงไป ช่องละดอก ช่องละดอกนะคะ เดี๋ยวลงอันนี้ให้ดูก่อน สอง สาม สี่ โซ่ห้า ลงตรงนี้ เห็นไหมคะว่ามันจะลงอย่างละดอก หรือว่าใครต้องการอยากจะให้ระบายมันเยอะกว่านั้นก็จะลง ลงตามสะดวกเลย อยากจะได้สองช่องดอก สามช่อง สองดอกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราก็จะถักแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้ดูข้างที่มันเสร็จละ จะได้ลักษณะแบบนี้ อันนี้คือแถวแรก ช่องละสอง พอแถวต่อไปก็จะเป็นช่องละดอก ช่องละดอกนะคะ ความยาวตามต้องการ อยากจะได้ยาวขนาดไหนก็ถักเอา นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับแขน ลักษณะของตัวเสื้อที่สำเร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้